สวัสดีค่ะ พบกับครูไอซ์อีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะครูไอซ์จะพาเด็กๆนะคะ มาทำงานศิลปะนะคะ ชื่อใบงานว่ายักษ์ใหญ่กับหนูน้อยนะคะ อุปกรณ์มี กาวค่ะ ดินสอ สีค่ะ กรรไกรค่ะ ไหมพรมค่ะ แล้วก็กระดาษสีค่ะ อ่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำนะคะ ดินสอนะคะ มาวาด บนเสื้อผ้าของยักษ์ใหญ่นะคะ แบบนี้นะคะ อ่า ตามเส้นรอยปะเลยนะคะ อ่า ต่อไปยักษ์เล็กค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะระบายสีชุดของยักษ์ใหญ่กับหนูน้อยนะคะ อ่า เด็กๆก็สามารถเลือกสีได้ตามใจเลย ระบายไปเรื่อยๆค่ะ ให้ทั้งตัวเลยนะคะ ระบายไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ระบายไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ที่เท้ายักษ์นะคะ ยังไม่มีสี อ่ะ เด็กๆก็ระบายสีรองเท้าให้ยักษ์เลยค่ะ ระบายไปเลยค่ะ เด็กๆเลือกสีตามใจชอบของเด็กๆได้เลยนะคะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็นำไหมพรมนะคะ มาใช้กรรไกรตัดนะคะ ให้เป็นเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า ตัดเป็นเส้นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาติดทำเป็นผมนะคะ โดยการใช้กาวค่ะ อ่า เราเปิดฝากาวก่อน โอเค เราได้กาวแล้วนะคะ ไม่ต้องจิ้มเยอะนะลูก อ่ะ จิ้มนิดเดียวนะคะ เราก็มาติดที่ผมแบบนี้ อ่า เราก็นำไหมพรมนะคะ มาติดลงไปเลย ติดหลายๆเส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ติดลงไปเยอะๆเลยค่ะลูก แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ทรงผมแล้วนะคะ อ่ะ หรือถ้าใครนะคะ เด็กๆคนใดไม่มีไหมพรมนะคะ เด็กๆก็สามารถนะคะ อ่ะ นำกระดาษสีนะคะ กระดาษสีแบบนี้นะคะ มาฉีกนะลูกนะ ฉีกเป็นเส้นๆนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า เก็บไว้ ฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ แล้วก็ติดลงไปได้เลยนะคะ อ่า เราทากาวก่อนนะคะ ติดลงไปได้เลย อ่า เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ใบงาน ยักษ์ใหญ่กับยักษ์เล็กเรียบร้อยแล้วค่ะ นี้นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ในอาทิตย์หน้านะคะ ครูไอซ์จะพาเด็กๆทำงานศิลปะ ใบงานชิ้นไหนนะคะ โปรดติดตามชมในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูไอซ์ก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ